สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมองมาวเล่คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารของ VNL กันบ้างครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วสำหรับภารกิจหาทีมเข้าชิงชนะเลิศ VNL 2023 คู่แรกจีนพบกับโปแลนด์ จีนสามารถเอาชนะโปแลนด์มาได้ 3-0 เลยครับทำให้ผ่านไปรอเข้าชิง และอีกคู่ที่เพิ่งจะจบลงไปเลยก็คือ ตุรกีที่สามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาคาบ้านได้เลย 3-1 เซตครับ ด้วยสกอร์ 25-21 25-14 24-26 และ 27-25 สุดมันมาก ๆ จนได้เป็นคู่ชิง VNL 2023 เชื่อว่าจะเป็นคู่ชิงอีกคู่หนึ่งที่ดุเดือดแน่นอนครับ มารอดูรอเชียร์สำหรับ VNL รอบไฟนอลตุรกีหรือจีนตัวแทนจากเอเชียจะคว้าแชมป์ในปีนี้รู้กันแน่นอนครับ